สวัสดีครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าว ราคาทองคำวันนี้ครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เมื่อคืนถ้าท่านผู้ชมนะครับคุณผู้ฟังนอนเร็วกันนิดนึงเนี่ยก่อนสี่ทุ่มเนี่ยต้องบอกว่าราคาทองเนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนนะครับ หลังจากที่ลุ้นตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐกันมาแล้วเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่าช่วงห้าทุ่มนะครับตลอดไปจนถึงตีสอง สักตีสองสี่สิบห้านาที ราคาทองปรับตัวลงครับ นะครับแล้วก็เจอแรงเทขายที่ค่อนข้างจะ อาจจะไม่เยอะ แต่ก็หลุดแนวรับนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเอาว่าต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญนะครับ ก็เกือบๆนะครับที่ลงมาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ถึงยี่สิบเหรียญแต่สิบห้า สิบสี่ สิบห้าเหรียญนะครับจาก เมื่อ เทียบกันตอนประมาณเที่ยงวานนี้เนี่ยนะครับถึงฮะ และเช้าวันนี้เปิดตลาดออสเตรเลียมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญก็คือปรับตัว rebound หรือ กระเตื้องขึ้นเนี่ยยังไม่ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาล่าสุดนะครับของนะครับทองคำกันก่อนนะครับ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐครับ ทองคำแท่งออนไลน์ของ Ausiris ตอนนี้เปิดแล้วอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ บาทนะครับเป็นราคาขายออกของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่ราคารับซื้อคืนตอนนี้นะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท นะครับส่วนต่าง ห้าสิบ บาทสำหรับเช้านี้นะครับทีนี้เนี่ย สิ่งที่ผมนะครับ เรียนกับคุณผู้ชมไปว่าทองลงเนี่ยในภาพจำนะครับหรือสิ่งที่จินตนาการต่อมาน่าจะหลุด สองหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมครับไม่หลุด นะครับแต่ก็เราพอจะเดาได้แล้วนะครับเพราะเจอมา สองสาม วันแล้ว นะครับนั่นคือค่าเงินบาทที่อ่อนค่าต่อเนื่องครับ ซึ่งล่าสุดเช้าวันนี้นะ นะฮะอยู่ที่นะสามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ต่อหนึ่งยู เอส ดอลลาร์ครับอัตราแลกเปลี่ยน นะครับนี่คือภาพรวมตอนเช้าก่อนนะครับราคาทองย่อลงมานะฮะแต่นะครับราคาทองในประเทศเนี่ยอาจจะยังไม่หลุด สองหมื่นเจ็ดพัน เพราะถ้ายืนราคานี้ต่อไปเนี่ย ราคาทองคำ นะครับที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำเนี่ยอย่างเก่งก็ลดมาร้อยหรือห้าสิบบาทก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับสำหรับราคาทองคำแท่งเนื่องจาก ค่าเงินบาทครับที่ยังคงอ่อนค่าอยู่และต่อเนื่องตลอดเช้านี้ครับ ทีนี้นะครับมันเกิดจากอะไรบ้างเนี่ยเราเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะครับ เมื่อวานนะครับสมาคมนะครับค้าทองคำ ได้ประกาศราคาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไปเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะมาก ประมาณสามครั้งนะครับครั้งสุดท้ายคือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาทสำหรับราคาทองคำแท่งเป็นราคาขายออกรับซื้อคืน สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท นะครับในขณะที่รูปพรรณ ราคาสุดท้ายอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท นะครับถ้าดูแล้วราคาทรงๆจากเช้านี้ต่อไปเนี่ย ราคาทองจะลงแค่ห้าสิบ บาทเองครับ นะทั้งที่ทั้งที่เขาลงมาค่อนข้างจะเยอะพอเดียวนะครับ สิบถึงสิบห้า เหรียญนะครับ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ แต่อย่างที่เรียนครับ ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าพอทองคำเป็นสินค้านำเข้าเนี่ยเวลาเขาลงเขาจะลงได้ไม่เยอะ นะครับ ทีนี้เรามาสรุปสถานการณ์นะครับเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจตลาดหุ้นเมื่อคืนกันนิดนึงก่อนนะครับ ข้ามไปที่ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก่อนตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้ลงนะฮะ ดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์สหรัฐปิดไปที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ จุด ปรับตัวลดลงมา หนึ่งร้อยสามสิบห้า จุดคิดเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ นะครับดัชนี NASDAQ เนี่ยปิดไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบสาม จุด นะครับลดลงไป เจ็ดสิบหก จุดครับคิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดไป สามพันสองร้อยสิบห้า จุดลดลงไป สิบ จุดคิดเป็น ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ข้ามมาทางฝั่งยุโรปเองนะครับก็ปิดลบเช่นเดียวกัน ดัชนี ดัค ของเยอรมันปิดไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับ ปรับตัวลดลงไป ห้าสิบหก จุดคิดเป็น ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสปิดไปที่ ห้าพันแปดสิบห้า จุด ลดลงไป ยี่สิบสาม จุดครับคิดเป็น ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่ของอังกฤษปิดไปที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ จุดครับลดลงไป สี่สิบเอ็ด จุดคิดเป็น ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับดัชนีเซ็ตบ้านเราก็ลดลงด้วยเมื่อวานปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด จุด ลดลงไป หกจุดสี่ห้า จุดนะครับคิดเป็น ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซ็ตห้าสิบปิดไปที่ แปดร้อยแปดสิบสาม จุด ลดลงไป ห้าจุดสองแปด ห้าจุดแปดสอง จุดนะครับคิดเป็น ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าดัชนีตลาดหุ้นนะครับหลักๆที่เรามองกันอยู่เนี่ยลง เจอแรงเทขาย นะครับจริงๆทองควรจะขึ้นใช่ไหมครับแต่พักนี้เนี่ยนะครับเขาลงตามนะครับตลาดหุ้น ทีนี้เราพอเดาออกนะฮะว่า สองสาม วันที่ผ่านมาที่เราคุยกันคุณผู้ชมกับผมคุยกันในเรื่องค่าเงินเนี่ย นะทองลงปั๊บเนี่ยเดาได้ทันทีคือ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่านะครับนี้เมื่อคืน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าจริงแล้วก็แรงด้วยครับ นะฮะนี้โดยภาพรวมนะครับแต่โดยภาพรวมเขาเนี่ยอ่อนค่ามาโดยตลอด แต่นะครับในตลาดเองตอนนี้มีนักค้าเงินนักเก็งกำไรเนี่ยพอถูกปั๊บเนี่ยเขาก็รีบกลับมาช้อนซื้อแล้วก็รอไปขาย นะครับในแนวโน้มหรือทรงข้างหน้า นะครับคือ ไม่ได้ถือไว้นานเท่าไหร่คือ trading นะครับนะวันสองวันก็ขายออกรอราคาปรับตัวขึ้นไปก็พยายามไล่กันอยู่ตอนนี้ นั่นคือภาพรวมของทั้งหมดนะครับก็จะเอาสรุปก็คือหุ้นลงทองลงด้วยแต่ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แต่มันสอดคล้องนิดนึงนะครับเพราะเมื่อวานเนี่ยค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าค่าเงินบาทอ่อน นะครับจริงๆมันค่อนข้างจะผิดปกติ แต่เช้าวันนี้เริ่มแล้วครับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าและค่าเงินบาทอ่อนอันนี้ค่อนข้างจะปกตินิดนึง นะครับทีนี้ค่าเงินบาทถ้าเทียบกับสกุลอื่นเป็นยังไงบ้าง หันไปทางยุโรปเนี่ยตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่สามสิบหกบาทสิบสองสตางค์ต่อหนึ่งยูโร ยืนสามสิบห้าต่ำกว่าสามสิบหกมานานแล้วฮะ สามสิบห้าจุดแปด สามสิบห้าจุดเก้า วันนี้ครับสามสิบหกบาทสิบสองสตางค์นะครับหันไปที่อังกฤษเองตอนนี้สามสิบเก้าบาทแปดสิบสี่สตางค์ต่อหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิงใกล้จะทะลุสี่สิบบาทต่อหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิงไปเต็มทีแล้วนะครับก็ยังอ่อนอยู่ ถ้าไปเทียบกับญี่ปุ่นตอนนี้อยู่ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อหนึ่งร้อยเยนและ สี่บาทห้าสิบสามสตางค์ต่อหนึ่งหยวนครับคือหันไปทางภูมิภาคไหนตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนหมด นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าค่าเงินบาทอ่อนเนี่ย นะครับในเรื่องระบบเศรษฐกิจของประเทศเองนะครับในเราเองเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าเนื้อหอมนะครับ ในการส่งออกสินค้าการเกษตรถ้าพูดได้ง่าย นะครับไม่ว่าจะข้าวหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างเช่นหมูเนี่ย สองสามวันมานี้เป็นประเด็นในโซเชียลนิดนึงที่เจ๊จงแกออกมาประกาศว่าต้องขึ้นราคาหมูทอดนะครับ เพราะตอนนี้หมูไทยเนี่ยเนื้อหอมมาก คือปกติเราก็เลี้ยงปกตินั่นแหละแล้วก็ส่งออกปกติ แต่ว่าตอนนี้ผลกระทบจากประเทศนะครับเพื่อนบ้านเองเวียดนาม หรือตลาดหรือนะครับแหล่งผู้ผลิตในแอฟริกาใต้นะครับหรืออเมริกาใต้เนี่ยเขาเจอ หวัดหมูไข้หวัดหมูสายพันธุ์ใหม่เข้าไปด้วย มันเลยไม่ปลอดภัยในการนำเข้าครับ แต่โดยบ้านเราตอนนี้ก็ไม่ได้มีโรคระบาดตรงนี้นะครับ เอาง่ายๆว่านะครับที่เราบริโภคหมูราคาปกติในประเทศตอนนี้ เจอนะครับมีตลาดจีนซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยมาซื้อหมู แล้วก็ให้ราคามากกว่าถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านนะครับผู้ผลิตนะครับหรือผู้ส่งออกก็มาซื้อหมูในประเทศนั่นแหละเอาไปส่งออกจีน พอหมูขาดตลาดนะครับหมูก็ขยับราคาขึ้นครับมันก็เป็นนกลไกนะทางเศรษฐศาสตร์เลยฮะ demand supply นะครับก็คือว่ามีความต้องการซื้อมากขึ้นถ้าผลิตกันไม่ทันหรือผลิตเท่าเดิมนะครับราคาของจะต้องแพงขึ้นครับ นะครับนั่นคือนะครับในประเทศต่อนะครับทีนี้ในประเทศพอส่งออกสินค้าการเกษตรมากขึ้น ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเงินมันไหลกลับเข้ามาเยอะนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าแนวโน้มเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ต่อเนี่ย นะครับคือถ้าค่าเงินบาทอ่อนต่อเนื่องไปเนี่ยต้องบอกว่านะครับมันดีกับประเทศนะบริษัทได้เงินบริษัทได้กำไรเยอะขึ้นใช่ไหมครับก็จะต้องเสียภาษีให้กับประเทศเยอะขึ้น นั่นแหละครับนั่นเป็นกลไกทางเศรษฐกิจที่ขอแวะอธิบายกันนิดหนึ่งนะครับทีนี้กลับเข้าเรื่องกันต่อ นะครับตลาดหุ้นสหรัฐและตลาดหุ้นยุโรปลงมาเพราะอะไรนะครับเราต้องแยกกันก่อนสองตลาดนะครับเพราะจริงๆเวลาฟังข่าวเนี่ย ต้องภาษาผมนะเขาชอบตัดแปะหัวข้อข่าว ตลาดหุ้นยุโรปขึ้นเพราะว่าความหวังวัคซีนไอ้ความหวังวัคซีนเนี่ยมันเป็นบริษัทของสหรัฐที่อยู่ในตลาดหุ้นครับ ถูกไหมครับทีนี้เนี่ยบางทีเราต้องแยกกันนะตลาดเอเชียขึ้นเพราะความหวังวัคซีนสหรัฐอย่างเงี้ย มันคนละประเด็นกันบางทีเราต้องแยกแยะข่าวเพราะสำนักข่าวเนี่ยเขาก็อยู่ได้ทุกโฆษณาถูกไหมครับถ้าคนเข้าไปเสพข่าวเยอะเนี่ยนะครับเขาก็ขายโฆษณาได้นะครับมันก็จำเป็นต้องเรียกแขกกันนิดนึงนะครับแต่เนื้อหาที่ดีไม่ใช่ไม่มีครับก็มีเยอะนะครับเราก็ต้องเข้าไปอ่านแล้วก็แยกแยะกันต่อนะครับเบื้องต้น นะครับเอาว่าหุ้นสหรัฐลงเนี่ยนะครับเอาแต่เนื้อเลยเนี่ยก็คือตัวเลข ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐครับที่ปรากฏว่านะครับดีมาหลายๆอาทิตย์นะนะครับที่มากลดลงนะฮะลดลงก็คือน้อยกว่าตัวเลขคาดการณ์ ปรากฏว่านะครับเมื่อคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับตัวเลขตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่าพาดหัวข่าวเนี่ยใช่เลยคือผิดหวังข้อมูลแรงงานสหรัฐมีคนนะ มีคนที่ขอรับสวัสดิการว่างงานเยอะขึ้น นะครับประมาณนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยขอไปดูตัวเลขจะๆกันนิดนึงเมื่อเช้าอ่านข่าวนะครับ ตามประกาศนะครับที่เราใช้กันอยู่หน้า Forex Factory เนี่ยนะครับตามประกาศตัวเลขเนี่ยนะครับปรากฏว่า หนึ่งแสนสาม หนึ่งล้านสามแสนราย คาดการ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น ราย ครั้งที่แล้ว หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่น ราย ปรากฏว่าเยอะ กว่าที่คาดการแต่ก็น้อยกว่าเก่า แต่ก็ตลาดก็ผิดหวังแหละ นะครับเพราะจริงๆตัวเลขอื่นๆนะนะครับตัวเลข Core Retail Sale เนี่ยตัวเลขยอดค้าปลีกก็มากกว่าคาดการณ์นะครับ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็น Retail Sale ธรรมดาเนี่ย นะคาดการณ์อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ทำให้เศรษฐกิจขยายตัวแม้จะน้อยกว่าเก่านะ แต่ก็เริ่มขยายตัว นะครับอันนี้ก็ไม่แปลกแต่ตัวเลขนะครับจ้างงานที่ นะครับตัวเลขขอรับสวัสดิการว่างงานที่เยอะขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มสะท้อนแล้วครับว่า นะครับว่าไอ้ เขาเรียกว่าปัจจัยหลักที่กดดันทั้งโลกอยู่ตอนนี้คือเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ย มันมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับนะครับต้องไล่ไปต่อนะครับเพราะยอดติดเชื้อทั่วโลกตอนนี้เนี่ยเข้าไปดูจริงๆ สิบสามล้านเก้าแสนรายเอาตัวเลขกลมๆมา วันศุกร์ครับคุณผู้ชมครับสมัยก่อนเนี่ยจะขึ้นสิบสี่ล้านเนี่ยต้องใช้เวลาสักเจ็ดวันเนี่ยตอนนี้แค่วันศุกร์ครับ เอาว่าพรุ่งนี้สิบสี่ล้านมาแน่นอน เห็นกันอย่างนี้แล้วครับตอนนี้ใช้เวลาประมาณห้าวันต่อหนึ่งล้านราย เพราะอะไรเพราะเจอกันนะครับเมื่อวาน สองแสนสี่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ราย นี่คือตัวเลขกลมๆอัปเดตเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา เจ็ดโมงนะครับ ห้าสิบ นาที สหรัฐเอาไปก่อนครับ หกหมื่นเจ็ดพัน รายครับ เห็นไหมครับ นั่นคือตัวเลขบ้านเขาที่ยังกดดันตลาดอยู่ อย่างครับ อย่างผู้ว่าการรัฐนะครับ อากลาโฮมาเมื่อวานเนี่ยที่ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยทดสอบเนี่ย นะครับ แกก็ยังหาเสียงอยู่นะนะครับ นะคือผู้ว่าการราชการจังหวัดเขาเนี่ยก็คือรัฐนะพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยก็ต้องเลือกกันเหมือนกันในบ้านเขาเนี่ย แกก็บอกว่าถึงแกจะติดนะ แต่แกก็จะไม่บังคับนะครับ ประชาชนให้ใส่หน้ากากอ่ะพูดกันอย่างนี้ครับ นั่นก็เป็นเรื่องความเห็นของเขาแล้วก็เป็นเรื่องนโยบายของเขานะครับ และแกก็จะไม่บังคับในการปิดเขตเศรษฐกิจครับ อ่า ทราบไหมครับว่าแกสังกัดพรรคไหนพรรครีพับลิกันครับ อยู่พรรคเดียวกับทรัมป์นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย มันเป็นเรื่องการเมืองและวาระซ่อนเร้นที่นะฮะ มันเข้ามาปนๆกันนิดนึงที่ต้องแยกกันให้ออก ถ้าเอาเร็วๆเนี่ยผมก็ย่อยมาให้ละ นะครับ ในบ้านเราเองเมื่อวานเจอสี่รายนะ อยู่ในสถานที่ที่รัฐจัดให้แล้วก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศครับ ยอดผู้เสียชีวิตยังคง ห้าสิบแปด รายไม่ค่อยเพิ่มขึ้น รวมแล้ว สามพันสองร้อยสามสิบหก รายบ้านเรายังโอเคอยู่ครับ เวียดนามไม่เจอสิงคโปร์ สองร้อย ยืนมาหลายวันแล้วฮะ ตอนนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน รายก็จะแตะครึ่งแสนไป แต่อินโดเนี่ยในภูมิภาคบ้านเราน่าเป็นห่วงครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย เจอแต่ละวันเนี่ยยืน หนึ่งพัน รายมากกว่าตลอดเนี่ยตอนนี้ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด รายครับ ไปไกลเหลือเกิน นะครับ แสนรายเนี่ยได้เห็นแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเองตอนนี้วัคซีนก็ยังไม่มี ที่เป็นข่าวจริงๆคือผลการทดลองที่เป็นบวกนะครับ แล้วฝั่งจีนนะไม่ค่อยเป็นข่าวจริงๆฝั่งจีนก็ตอนนี้เริ่มทดลองในเฟสสามกับมนุษย์แล้วนะครับ แต่ตลาดหุ้นมันจะขึ้นได้ยังไงในเมื่อจีนเองเนี่ยต้องออกมาสกัดกั้นความร้อนแรงของบริษัทวัคซีนต่างๆบนโลกเนี่ย ก็บอกว่าจะเป็น public goods goods ที่ว่าไม่ใช่ดี goods ที่ว่ามันแปลว่าสิ่งของ นะครับก็บอกว่าเป็นสิ่งของ public goods คือราคาเนี่ยมันหมายความว่าราคาที่ทุกคนจับต้องได้คือวัคซีนจะราคาไม่แพง นะครับสมมุตินะบ้านเราผลิตไม่ได้แต่ตอนนี้บ้านเราเนี่ยนะครับถ้าแวะนิดนึงคือบ้านเราเนี่ยมีการวิจัยและพัฒนาอยู่นะฮะและอยู่ในผลตอบรับที่ดีคือทดสอบเฟสนู้นเฟสนี้แล้วเนี่ยได้ผลที่ดีครับ ถ้าบ้านเราไม่มีเราต้องเชียร์จีนครับในเรื่องวัคซีนก่อนเลยนะครับ ถามว่ามันไปไหนก็ราคามันถูกไงไม่ต้องมีเงินไหลออก แต่จีนคงไม่ใช่อย่างนั้นนะคนจีนก็ค้าขายเก่ง เขาจะเอาวัคซีนในประเทศที่ผลิตไม่ได้ต้องมาเจรจาต่อรองในเรื่องการค้าการขายอีก หรือแม้กระทั่งในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอีกนะในเรื่องเขาเรียกว่า เอามาต่อรองหาพวกเข้ากันหาพวกคือตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นหลักของโลกในภาคเอเชียเลยนะครับ จีนพยายามประกาศอาณาเขตทางทะเล นะครับและพยายามรวมฮ่องกงไต้หวันให้อยู่ในนโยบายจีนเดียว สหรัฐไม่ยอมนะครับเพราะตัวเองก็เป็นเบอร์หนึ่งมานาน นะครับก็พยายามจะมาหาพวก ถ้าคุณผู้ชมเล่น Facebook นะครับคุณผู้ชมลองไปดู Facebook ของสถานทูตสหรัฐกับสถานทูตจีนครับตอนนี้พยายามเอาใจคนไทยอย่างเดียวเลยครับ นำเสนอคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะเป็นว่าเป็นบวกกับคนไทยหมดแล้ว คือตัวแปรสำคัญเหมือนกันในบ้านเรานะครับเพราะนั้นที่ถ้าทำไม่เป็นเนี่ยนะครับรัฐบาลทุกรัฐบาลต้องเจอแบบนี้นะครับก็ต้องวางนิ่งๆเห็นไหม ไม่แสดงท่าทีสงวนท่าทีครับเรื่องบางเรื่องเป็นความมั่นคงระหว่างประเทศครับมันพูดไม่ได้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเองต้องดูดูไป นะครับกลับเข้าเรื่องกันต่อบ้านเราเจอน้อยนะครับอย่างน้อยที่สุดเศรษฐกิจก็กำลังจะกลับมาก็ต้องลุ้นกันต่อครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทอ่อนอย่างที่ได้เรียนก็เสถียรภาพทางด้านการเมืองนะครับหลังจากที่รัฐมนตรีทั้งสี่ท่านนะครับตามที่เป็นข่าวบวกกับนะครับรองนายกสมคิดลาออกไปแล้วเนี่ย นะครับโควต้าชุดใหม่ที่ว่างลงเนี่ยจะเป็นใครครับจะเป็นคนในหรือคนนอกเสียงตอบรับจากประชาชนจะเป็นยังไงแล้วมันสะท้อนถึงความมั่นใจของนักลงทุนครับ ถ้าออกมาไม่ดีอย่างน้อยที่สุดบาทก็อ่อนมันก็เป็นผลบวกอีกอีกมุมนึงนะฮะ แต่ถ้าออกมาดีเนี่ยดีไม่ดีบาทค่าเงินบาทจะกลับมาแข็งเห็นไหมครับทีนี้เนี่ย เรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับทองขึ้นทองลงเนี่ยโดยภาพรวมจริงๆมันนิ่งนะฮะ มันอยู่แถวๆ หนึ่งพันแปดร้อย บวกลบนะถ้าคุณผู้ชมลองลองลองจับตาดูคือ หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแหละครับบวกลบ ลงมาก็สักสิบเหรียญขึ้นไปก็ สิบ สิบห้า เหรียญ แต่สิ่งที่เราเรากำลังซื้อขายกันอยู่จริงๆกับราคาทองคำในประเทศที่แพงขึ้นมาช่วงนี้คือค่าเงินบาทนะครับ มันสำคัญกว่าอีกครับช่วงนี้อย่างที่ได้เรียนคุณผู้ชมทุกท่านไป ทองลงเนี่ยเอาให้ถูกต้องค่าเงินบาทแข็งครับ เพราะนั้นเราต้องไปติดตามปัจจัยเรื่องอย่างน้อยที่สุดนะการเมืองในการแต่งตั้ง นะครับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นี่คือข้อที่หนึ่ง และอย่างที่สองครับจริงๆตามวาระตามกำหนดนะครับพรกฉุกเฉินครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าต้องพูดแบบว่า ตามเนื้อผ้าเลยนะครับรัฐบาลก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่ามีฝั่งที่ไม่พอใจรัฐบาลอยู่พอสมควรช่วงนี้ แต่ตัวพรกฉุกเฉินที่จะหมดวาระวันนี้เนี่ยหมดอายุวันนี้เนี่ยไม่รู้จะต่อหรือไม่ต่อถ้าไม่ต่อเสี่ยงกับม็อบเหมือนกันครับ คล้ายๆ President Trump เลยครับแกก็เจอม็อบเหมือนกันจะเป็นม็อบจัดตั้งม็อบจริงๆก็ไปว่ากันทางฝั่งนู้นแต่บ้านเราเนี่ย มีม็อบ นะครับมีม็อบจะเป็นกองไหนเนี่ยถือว่าอย่าดราม่าแล้วกันเราก็เฝ้าดูต่อว่ามีม็อบเมื่อไหร่เสถียรภาพหรือความน่าเชื่อมั่นก็ไม่ดี พอไม่ดีสะท้อนว่าตลาดหุ้นก็อาจจะแย่ในมุมหนึ่งนะและค่าเงินบาทก็อาจจะอ่อน นั่นก็เป็นเหตุและปัจจัยที่ต้องตามดูต่อครับในประเทศตอนนี้พูดเยอะหน่อย เพราะจริงๆอย่างที่ชี้ไปก็ต่างประเทศมันนิดๆนะตอนนี้ราคาทองมันทรงๆใช่ไหมครับมันยื้อกันอยู่นั่นแหละ นะครับแต่ ค่าเงินบาทเป็นตัวแปร นะครับกลับมาที่ต่างประเทศอีกนิดนึงเดี๋ยวไม่จบนะครับก็คือว่า ตัวเลขตัวนี้ก็ยังสะท้อนอยู่นะ จากจำนวนเจ้า ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับที่เยอะอยู่ตอนนี้ที่ติดก็ยังกดดันตลาดอยู่นั่นแหละ นะครับทางฝั่งยุโรปเองนโยบายทางด้านการคลังเมื่อวานเองเนี่ยก็ยังคงนะครับดอกเบี้ยในระดับติดลบนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเงินกู้บ้านเขา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ยที่เขาประกาศออกมา แต่ที่ตลาดติดลบมันมีก่อนหน้านี้เมื่อวานตอนบ่ายที่คุยกันนะนะครับประธาน อี ซี บี หรือธนาคารกลาง ของยุโรปเองเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเขาจะไม่รีบร้อนในการทำ คิว อี คือไม่รีบร้อนในการซื้อ นะครับหรืออัดเงินเข้าไปในระบบจนเกินไป เพราะมันจะเป็นการทำลายตลาดนะค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่ฝั่งสหรัฐนะครับที่ใครก็ค่อนข้างจะกู้ง่ายหน่อยนะพูดง่ายๆแค่นี้ นะครับมันก็เลยตลาดเนี่ยตอบสนองต่อข่าวพวกนี้ก็คือตลาดหุ้นก็ลงมาหน่อยแต่วงเงินในการทำ คิว อี ของเขานะครับ เอ่อเขาตั้งชื่อโครงการว่านะครับ Pandemic Emergency Purchase Program เนี่ย นะครับก็คือในการซื้อพันธบัตรตัวนี้คืนเนี่ยก็คือการปล่อยสภาพคล่องหรือเงินเข้าไปในระบบเนี่ยอยู่ที่นะครับวงเงิน หนึ่งจุดสามห้า ล้านล้านยูโร แต่มันต่อไปถึงปีหน้าครับต่ออีกปีหนึ่งแต่ตลาดก็ไม่ได้รับข่าวนะครับเพราะว่ามันช้า นะครับอันนี้ก็มุมหนึ่งในบ้านเขา แต่เหตุทั้งหมดทั้งปวงคือตลาดหุ้นลงนะครับ แต่ทองไม่ลง ประทานโทษพูดผิดสิคือตลาดหุ้นลงช่วงแรกแล้วทองไม่ลงก่อนในช่วง สามถึงสี่ ทุ่มเพราะตัวเลขประกาศนโยบายประกาศเนี่ยแค่ทุ่มครึ่งเนี่ยประกาศหมดแล้วนะ ห้าทุ่มเนี่ยถึงจะลง เพราะฉะนั้นจริงๆมันเกิดการแยกกันเห็นไหมครับช่วงนี้ว่าตลาดที่มีความเสี่ยงสูงอย่างตลาดหุ้นกับตลาดที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ย ค่อนข้างจะแยกกันเหมือนกับว่าเขาแบ่งเงินค่อยๆแบ่งเงินนิ่งกันละ จะเป็นผู้จัดการกองทุนจะเป็นเศรษฐีจะเป็นนักลงทุนรายใหญ่ แล้วทองเนี่ยลงมาตอนห้าทุ่มมันเกิดจาก ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาครับ มันเหมือนเป็นการดึงกันเองระหว่างนะครับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ยโฟลว์ตอนนี้มันโยกกันเอง โยกกันมาเนี่ยไม่ใช่แบบว่า เสถียรภาพของตัวใดตัวหนึ่งน้อยนะครับมันเป็นการเก็งกำไรในวัน มองภาพออกไหมครับเก็งกำไรระยะสั้นในคืนกัน เพราะถ้าหันไปดูกองทุน อี ที เอฟ ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้นะครับก็คือ เอส พี ดี อาร์ เนี่ย เมื่อคืนก็นิ่งไม่ได้ขยับไปไหน นะครับก็แสดงว่าเป็นการซื้อซื้อขายขายปรับตัวลงในวันแค่นั้นเอง แต่ทีนี้ครับมันสะท้อนถึงบ้านเราไงเออราคาทองลงมาแล้ว วันนี้ต้องได้เห็น สองหมื่นเจ็ดพัน ปรากฏว่าไม่ครับค่าเงินบาทหนุนกลับขึ้นไปอีกนะครับคืออ่อนค่าขึ้นไปทองเลยลงได้ไม่เยอะมันเป็นเหตุต่อกันมาครับ มองภาพออกไหมฮะเพราะนั้นเองเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าพูดถึงภาวะตลาดหุ้นเองก็นิ่งๆนะทรงๆนึกภาพออกไหมฮะมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงโดยภาพรวม ตัวเลขเศรษฐกิจก็สลับกันไปดีไม่ดีดีไม่ดี นโยบายเศรษฐกิจก็สลับกันไปถูกใจนักลงทุนไม่ถูกใจนักลงทุน มองภาพออกไหมครับข่าววัคซีนเนี่ยต้องอัดมาโดยตลอดเพราะมีวาระซ่อนเร้นในเรื่องการเมืองถ้าตลาดหุ้นไม่ลงและทรงๆต่อเนี่ยนะวาระซ่อนเร้นก็พอใจต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า วาระซ่อนเร้นในการหาเสียงก็พอใจแล้วเพราะเอาไปหาเสียงได้นั่นมันเรื่องหนึ่ง ถูกไหมครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้านิ่งไปต่อหลังเลือกตั้งสหรัฐ นะครับหลังเลือกตั้งสหรัฐเองเนี่ย นะครับแล้วลงหลังจากนี้หรือขึ้นหลังจากนี้ค่อยว่ากันแบบว่ารุนแรงเนี่ยนั่นแหละครับสิ่งที่ต้องการแต่จะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ ทีนี้ข้ามฟากมาที่ราคาตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่อยากวิ่งเขาก็วิ่งนั่นค่ะนั่นแหละครับแต่ตอนนี้ สิ่งที่ตลาดฝั่งสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำจะดูนะครับก็คือวัคซีนเนี่ย จริงๆอ่ะผลการทดลองเขาไม่ได้ดูหรอก เขาดูว่าองค์การอนามัยโลกจะยอมรับเจ้าไหนเป็นเจ้าแรกต่างหาก มองภาพออกไหมฮะประเทศไหนประเทศแรกต่างหากครับนี่คือตัวแปรครับถามว่าทำไม ถ้านะครับวัคซีนนะครับที่ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกนะครับไม่ต้องรักษาหายหรอกแต่เป็นยาต้านหรือยาชะลอได้นะครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ หุ้นในประเทศนั้นจะขึ้นก่อน ถูกไหมครับเพราะเงินทุนมันจะไหลกลับเข้าไปอย่างน้อยที่สุดบริษัทยาหรือกลุ่ม นะครับที่สามารถผลิตยาได้เนี่ยนะครับจะโดนดึงขึ้นก่อนในตลาดหุ้น ถูกไหมฮะโดยเฉพาะในฝั่งของสหรัฐเองหรือแม้ทั้งฝั่งยุโรปเอง ในทางกลับกันถ้า ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศว่าเออจีนเนี่ยเขาประสบความสำเร็จนะ ถามว่าหุ้นจะขึ้นไหมก็ขึ้นแต่มันขึ้นน้อย เพราะเขาประกาศเป็นว่าเป็นสินค้าไงครับที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ไงครับกำไรกำไรมันอาจจะลงหน่อย แต่ด้วยความเป็นจีนเนี่ยเขาเรียนรู้นะครับการล็อบบี้ยิสต์นะครับของสหรัฐมาอย่างดีครับในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาที่ยืนเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้เนี่ย นะเขาจะขายให้ก็ได้แต่เขาจะพุ่งเป้าว่าเขาจะได้อะไรตอบแทนอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินครับแต่อาจจะเป็นนโยบาย นะครับอาจจะเป็นเชิงขอความร่วมมือในเชิงนโยบายอย่างเช่น ถ้าไทยไม่ได้วิจัยและพัฒนาวัคซีนนะคุณรอซื้ออย่างเดียวถูกไหมครับ อ่ะจีนบอกว่าขายคุณก็ได้ราคาถูก แต่ขอให้คุณเนี่ยช่วยสนับสนุนเราหน่อยในเรื่องนะครับไมทางทะเลนี่ที่เราประกาศอาณาเขตทางด้านทะเลจีนใต้ ถามว่าทะเลจีนใต้ไทยเอี่ยวด้วยไหมไม่เอี่ยว แต่เราอยู่ในทำเลที่ดีในเรื่องรัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์ ถ้านึกไม่ออกนะสนามบินอู่ตะเภานั่นแหละครับที่อเมริกามาเช่าเราตั้งแต่นู้นนะสมัยสงครามในเวียดนามนะ เพราะอะไรจุดนี้เป็นจุดพักการบินทางสายสายทหารนะครับ เครื่องบินที่จะต่อบินสมมุตินะง่ายที่สุดเครื่องบินที่จะไปทวีปออสเตรเลียเนี่ยส่วนใหญ่จะพักที่นี่ครับ นะในเรื่องความมั่นในเรื่องแล้วในเรื่องความมั่นคงหรือในเรื่องการขนส่งทางอากาศสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยที่สุดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดในยุทธภูมิเนี่ยทั้งอเมริกาเองกับจีนเองเนี่ยต้องมองไทยเป็นเนื้อหอมและเป็นตัวแปรสำคัญสำคัญทีเดียว มองภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคุณจะได้เห็นภาพอย่างนี้ต่อไป นะครับมันเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศจริงๆที่เราต้องดูกันต่อไปแต่ด้วยเบื้องต้นครับเดี๋ยวขอสรุปให้ก่อนนะครับหนึ่ง ทองที่ต้องบอกว่าย่อลงมาเนี่ยมันเสียนิดนึงนะครับอาจจะ เสียโอกาสนิดนึงคือบาทอ่อนจริงๆครับยังอ่อนต่อเลยครับวันนี้นะครับลงมาก็ยังไม่หลุด สองหมื่นเจ็ดพัน ราคาที่คาดหวังไว้ก็สัก สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ให้ได้เข้ากันหน่อยเนี่ยมันก็น้อยลง นะครับแต่ไม่ใช่ว่าระหว่างวันจะลงต่อไม่ได้หรือค่าเงินบาทจะกลับมาแข็งระหว่างวันไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ก็ต้องเฝ้ากันต่อครับ ถูกไหมครับมันอาจจะมีปัจจัยมาขัดแต่ทำให้เราเนี่ยมีเห็นช่องเหมือนกันว่าเออทองมันก็ลงได้ นะครับเพราะการขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยนะทุกคนจะได้เห็นภาพจำในหัวแล้วมันขึ้นอย่างเดียวไม่ยอมลงเนี่ยวันนี้ก็จะได้เห็นบ้างเออถ้ามันเป็นมุมย่อเนี่ย มันสะท้อนออกมาเวลาขึ้นเองเนี่ยนะครับพอเจอแรงเทขายราคาทองก็ลงได้ครับ เพียงแต่ที่บอกว่ามันยังดีอยู่เพราะปัจจัยหลักอย่างเจ้าโควิด สิบเก้า ยังติดกันเยอะอยู่วัคซีนที่ข่าวออกมาก็เป็นเฟสแค่การทดลองเนี่ยมันออกมาซื้อหรือออกมากว้านเงินทุนเนี่ยเข้าบริษัท ที่ผลิตในในรูปของการซื้อหุ้น ถูกไหมครับสิ่งที่เราควรจะดูต่อมาก็คือตัวแปรของดอกเบี้ยที่ตอนนี้ประกาศแต่ละที่ก็ยังคงดอกเบี้ยอยู่เห็นไหมทุกที่ทุกแห่งทั่วโลกเนี่ยเพราะการขึ้นดอกเบี้ยมันสะท้อนนะครับว่าเศรษฐกิจจะกลับมาดีนะครับอีกทั้งในกองทุนใหญ่ๆอย่างอย่างเช่นกองทุน อี ที เอฟ ของ เอส พี ดี อาร์ ราคาทองลงก็ไม่ได้ขายออกไม่ได้เกิดจากการขายออก เห็นไหมครับตอนนี้เริ่มเริ่มมีทรงแล้ว ไม่ใช่สมัยก่อนครับ เดือนสองเดือนที่แล้วขึ้นก็ซื้อลงก็ซื้อตอนนี้เริ่มนิ่งเริ่มจับจังหวะการซื้อ ซึ่งนะครับถ้าจะให้ทองพักฐานแบบเป็นทรงจริงๆนะครับต้องมีการขายแรงๆจากกองทุนนี้ด้วยครับ นะครับอย่างน้อยที่สุดนะห้าสิบตันร้อยตันต้องได้เห็นนะครับโดยภาพรวมไม่ใช่วันเดียวนะฮะค่อยๆทยอยขายคือขายให้มากกว่าซื้อ มันจะได้เห็นการพักฐานครับนั่นแหละครับไอ้เงินหรือกระสุนที่เตรียมไว้เยอะๆตรงนั้นเนี่ยค่อยกลับมาคุยกันอีกทีแต่เบื้องต้นตอนนี้นะครับมันก็ต้องแบ่ง money management หรือแบ่งส่วนการซื้อการขายดีๆก่อนนะครับว่าอ่าลงมาแล้วนะครับจะเท่าไหร่ดีนะครับเล่นสั้นในวันจะพอร์ตเป็นยังไงดี นะครับแต่ยังไงที่สุดนะครับโดยกลยุทธ์ก็ต้องไปคุยกันต่อนะครับในคลิปวิเคราะห์จะตามมาหลังจากนี้นะประมาณสัก สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับช่วงนี้ นะครับแต่เบื้องต้นนะครับในการสรุปข่าววันนี้นะครับก็อย่างที่เห็นครับหุ้นลงแต่ทองลงแต่ทองลงไม่ใช่ออกมาจากที่หุ้นลงนะครับแยกกันแล้วแยกให้ออกมันเกิดจากเงินที่สลับกันไปสลับกันมาระหว่างนะครับการที่เขาเก็งกำไรกันเขาซื้อขายกันระหว่างสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำก็คือ ยู เอส ดอลลาร์และทองคำ อย่าลืมครับทองโลกโดยภาพรวมคือนิ่งนะครับสิ่งที่เราต้องตามคือปัจจัยไปในในในภายในประเทศนะเพราะฉะนั้นการติดตามข่าวสารโดยเฉพาะในเรื่องการเมืองคณะรัฐมนตรีชุดใหม่และพรกฉุกเฉินเนี่ยจะมีผลต่อราคาทองนะครับนี่คือแนะและก็ไกด์ให้คุณผู้ชมครับเพราะตอนนี้มันเล่นกับราคาหรือค่าเงินบาทจริงๆครับ บาทอ่อนทองลงในลงได้ไม่เยอะแต่ถ้าสลับแข็งได้ในวันเนี่ยนะครับเวลาทองลงทองโลกขยับตัวลงสักนิดนึงลงได้แรงครับ เอาละครับสำหรับการสรุปข่าวนะครับราคาทองคำวันนี้เนี่ยต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปการวิเคราะห์วันนี้สองช่วงเช่นเดิมนะครับช่วงเช้า สิบโมง สิบเอ็ดโมงช่วงบ่ายนะครับประมาณ สี่โมงเย็น ห้าโมงเย็น ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้ลาคุณผู้ชมกันไปก่อน สวัสดีครับ